สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ในคลิปแกะกล่องของใหม่ในมื้อนี้นะครับผมจะมานำเสนอสิ่งที่ผม สั่งมาเพื่อใช้งานแล้วก็เพื่อให้ทุกท่าน ได้ เบิ่งข้อมูลนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อหรือท่านใดหาอยู่นะครับแต่ยังหาบ่เห็นแล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิว ประกอบ ข้อมูลให้ท่านนะครับเพื่อนำไปหาซื้อ มาใส่การใช้งานต่อไปครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปฝากไว้นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจครับและก็อีกช่องนึงครับที่ผมได้ จัดทำขึ้นนะครับช่องคนทำเพลงเรคคอร์ดนะครับฝากไว้อีกช่องนึงก็คือเป็นช่องผลงานเพลงนะครับที่ ท่านอยากจะนำไปเปิดในเครื่องเสียงของท่านในงานต่างๆยินดีนะครับบ่มีลิขสิทธิ์แต่อย่างใดท่านนำไปเปิดเลยครับผมจะบ่ไป ท่านจะไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนะครับแล้วก็ไปเปิดเพลงนี้ลงไปผมจะบ่ ไปกดให้ติดลิขสิทธิ์นะครับผมจะปลดล็อกให้นะครับ สำหรับช่องคนทำเพลงเรคคอร์ดนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่อีกช่องหนึ่งนะครับฝากผลงานเพลงต่างๆมากมายที่ผมได้ จัดทำกับทีมงานนะครับแล้วก็นำมาเผยแพร่ในช่องนี้นะครับมีหลายแนวครับเพราะว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำ เป็นลำลองนะครับ เป็นสตริงเพื่อชีวิตมีครบนะครับในนี้ก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ อัพเพลงลงปานใดนะครับเพลงมีหลายครับแต่ว่ายังไม่ได้อัพลงนะครับ เอาฝากไว้แล้วกันครับคนทำเพลงเรคคอร์ด แกะกล่องของใหม่ในมื้อนี้นะครับผมมานำเสนอตัวนี้ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นปลั๊กสนามสี่ทางนะครับ ปลั๊กสนามสี่ทางเพิ่นบอกว่าน้ำหนักเบาพกง่ายนะครับ รองรับกำลังไฟสูงสุด สามพันหกร้อย วัตต์นะครับส่งฟรีเก็บปลายทางตามรูปที่ท่านเห็นผมสั่งในเพจนี้แหละครับผมเลยมาแนะนำทุกท่านเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมแต่อย่างใดนะครับผมสั่งในเพจนี้แล้วก็ส่งค่อนข้างไวครับมีหลายราคาให้ท่านเลือกครับสามเมตร ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทห้าเมตรราคาสองร้อยเก้าสิบ สิบเมตรราคาสามร้อยเก้าสิบ สิบห้าเมตรสี่ร้อยเก้าสิบ ยี่สิบเมตรห้าร้อยแปดสิบผมสั่งตัวนี้นะครับยี่สิบเมตรห้าร้อยแปดสิบ ต่อหนึ่งชุดนะครับสามสิบเมตรเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับเป็น ปลั๊กพ่วงปลั๊กไฟสนามแบบ พี วี ซี สี่ทางนะครับแข็งแรงทนทานพะนะนะครับน้ำหนักเบากระทัดรัดพกพาสะดวก ขนาดสายไฟ แบบ วี ซี ที สองคูณ หนึ่งจุดห้า เอส คิว นะครับ เอส คิว นี่ผมบ่รู้ว่าคือหยังนะครับเป็นตัวย่อสำหรับเกี่ยวกับ ไฟฟ้าน่าจะประมาณนั้นนะครับ เอส คิว มิลลิเมตรนะครับงานคุณภาพมอกนะครับจบจบปัญหาปลั๊กร้อนพะนะนะครับปลั๊กละลายรับไฟสูงสุดได้ถึง สามพันหกร้อย วัตต์ครับนี่แหละข้อมูลเพื่อนำไปใช้งานครับอย่าใส่เกิน สามพันหกร้อย วัตต์นะครับ ผมจะเอามาใส่ในงานเครื่องเสียงนะครับปลั๊กนี่ก็สิโยงขึ้นไปหาไฟผ้านะครับ โยงขึ้นไปหาไฟประดับเวทีนะครับผมสั่งมา สองชุดใน เพจนี้นะครับเพิ่นส่งมาอีหลีนะครับสองชุดกับห้าร้อยแปดสิบคูณสองนะครับเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมสั่งเมื่อวันที่ เท่าไหร่นี่นี่นี่มีมีข้อความแชทพร้อมนะครับ ผมสั่งเมื่อวันที่เท่าไหร่มันขึ้นบ่ ผมสั่งเมื่อ วัน พฤหัสนะครับ วันพฤหัส ที่เท่าไหร่ล่ะวันพฤหัส ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับผมสั่งวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ สั่งเวลาใด ตอบบ่ถึงคือกันครับเวลาใดบ่มีในนี้นะครับแต่ว่าวันพฤหัส ซึ่งวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เวลาห้าโมงเช้า หรือ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเพิ่นส่ง tracking ของ Freight Express มาให้นะครับ ก็คือส่งจริงนะครับวันถัดมาแล้วก็ผมได้รับ วันเสาร์นะครับค่อนข้างที่จะไวเลยทีเดียวครับในการส่งของ ซึ่งมีอีกเพจหนึ่งที่ผมสั่ง มื้อเดียวกันตอนนี้ยังบ่ได้เลยแล้วก็ราคาแพงกว่านี้นะครับแล้วก็บ่ได้ส่งฟรี จังรอเบิ่งนะครับว่าจะเป็นเพจ ปลอมเพจหลอกลวงบ่ผมจะได้แจ้งให้ทุกท่านได้ระมัดระวังนะครับแต่ว่าเพจนี้เพิ่นส่งจริงครับ เอส ซี Tool นะครับอุปกรณ์เครื่องมือช่าง นะครับเพิ่นส่งจริงอยู่ครับส่งไวพร้อมแล้วก็ราคาตามนี้เลยนะครับส่งฟรีต่างหากเอานี่ผมสี่เป้าให้แล้วนะครับเฮามาแกะกล่องเบิ่งกันครับกับสินค้าที่เพิ่นส่งมาว่ามันจะตรงปกบ่แค่นั้นเองครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อไปครับ นี่คือกล่องพัสดุนะครับที่เพิ่นส่งมา กับขนาดค่อนข้างที่จะ น้อยอยู่นะครับผมสั่งมา สายไฟยี่สิบเมตรมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตรงบ่ขนาดของกล่องนะครับ สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้วกว้าง แปดนิ้ว สูงเท่าใด สูงเจ็ดนิ้วนะครับ จะมีสายไฟ กับปลั๊กสนามนะครับ แบบสี่ทางในนี่สองชุดจริงบ่นะครับซึ่งความยาวสายไฟ ยี่สิบเมตรนะครับขนาดสายสองคูณ หนึ่งจุดห้า กะบ่ใหญ่นะครับสายบ่ใหญ่ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันนะครับมาลุ้นนำกันว่า มันจะ ได้ตรงตาม ปกบ่ ตรงตามที่เฮาสั่งมาบ่นะครับมาแกะเบิ่งกันแบบ เห็นกันจะๆเลยนะครับ เห็นกันจะๆราคาชุดละห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับชุดหนึ่งความยาว ผมเลือกเอายี่สิบเมตรนะครับเพื่อเพื่อไว้ ยี่สิบเมตร ราคา ห้าร้อยแปดสิบผมว่า บ่แพงนะครับบ่แพง นี่ครับมาเบิ่งกันครับผมมองเห็นข้างในแล้ว เป็นปลั๊กอีหลีครับสองเอ่อสี่ทางนะครับสองชุดครับ นี่ครับ รัดมาค่อนข้างดีครับสองชุด ถูกต้องครับได้สินค้า ตรงตามที่ เพิ่นโฆษณาไว้นะครับได้ตรงครับนี่ ต่อไปก็คือมาแกะเบิ่งกันครับ ผมสั่งมายี่สิบเมตร นะครับผมอาจจะวัดให้ท่านเบิ่ง ก็คิดว่าฮอดอยู่นะครับ ประมาณโดยสายตาแล้วเนี่ยครับในมวล ประมาณโดยสายตาแล้วคิดว่าถึงจริงครับ คงจะบ่ต้องวัดกันนะครับเพราะว่าขนาดสายมันมันน้อย ยี่สิบเมตรนี่คงจะถึงแน่นอนนะครับ ราคาชุดละ ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับท่านก็ สั่งใจเบิ่งเอาแล้วกันว่ามันคุ้มค่าบ่นะครับ หรือจะซื้อม้วนสาย วี ที ที มาเฮ็ดเอานะครับ ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับปลั๊กอีกด้านหนึงก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ เนี่ย นี่อีกด้านนึงครับ ปลั๊กแบบนี้ เป็นสามขานะครับเป็นปลั๊กกาวสามขาแล้วก็รองรับปลั๊กได้ น่าจะหลายรูปแบบอยู่นะครับเบื้องตามรูลักษณะของรูแล้วนะครับ ครับซูมเข้าไปเบื้องในบ่ชัดบ่ เนี่ยครับ ชิ้นพลาสติกมาค่อนข้างดีครับ แกะเบื้องเลยก็ได้นะครับบ่เป็นหยัง เอามาให้เบื้องแล้วนะครับ ผมจะเอามาใส่งานนะครับกับ ระบบไฟผ้านะครับระบบไฟเวที ตัวนี้ก็บ่รู้ว่ามันจะรองรับบ่นะครับแต่คิดว่าได้แน่นอนเพราะว่าสายไฟที่ผมใส่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ ขนาดบ่เกินนี้นะครับก็ยังได้อยู่นะครับ เนี่ยก็จะเอาไปพ่วงไปเป็นได้อีกนะครับ สี่ ทางสี่รูเลยทีเดียวนะครับสี่จุด โอเคนะครับยี่สิบ ยี่สิบเมตรครับม้วนนี่ถึงแน่นอนครับ นะครับ เขาก็สิรัดสายเคเบิลไทไว้นะครับ ผ่านครับถือว่าผ่านเนี่ยเขาเขียนติดไว้ยี่สิบ นะครับยี่สิบเมตร ถือว่า บอแมนเพจหลอกลวงนะครับท่านใด หาอยู่นะครับก็ตามที่ผม ให้ท่านเบิ่งนะครับต้นคลิปนะครับ ว่าเพจใดนะครับ เอส ซี Tool อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวแกะอีกตัวนึง ถือว่า บ่แม่นเพจหลอกลวงผมรออีกเพจหนึ่งครับ ยังบ่ทันได้มีวี่แววเลยนะครับราคาแพงกว่านี้ต่างหากผมมาเห็นเพจนี้ที่หลังนะครับ ผมเห็นเพจนั่นก่อนผมสั่งก่อนแต่กันพันใดอยู่นะครับยังบ่มีวี่แววเลย แต่รอเบิ่งนะครับ ถ้าบ่ส่งมาผมก็สิได้อโลโปข่าวแจ้งเตือนพี่น้องนะครับว่า จะหลงเชื่อโอนเงินเป็นเด็ดขาดนะครับ กับเพจนี้มีแบบโอนเงินนะครับ โอนเงิน โอนเงินฟรี เก็บฟรีค่าส่งนะครับ มันค่อนข้างที่จะแปลกๆอยู่นะครับ เหมือนกับเขาจงใจว่าจะให้เฮาโอนก่อนนะครับ เพื่อต้องการให้ส่งฟรีแต่ผมเลือกแบบเก็บปลายทางนะครับก็เลย บ่ได้กินผมนะครับ นี่แหละครับ เอามาใส่กับงาน ไฟเวทีนะครับแล้วก็เอามาใส่ประโยชน์อย่างอื่นนำนะครับสายค่อนข้างยาว นะครับนี่ สายค่อนข้างยาวก็เชื่อมาไว้ใส่ประโยชน์ ยามผมไปเฮ็ดคลิปนะครับ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงอยู่บ้านทุ่งนะครับก็คงจะใส่ประโยชน์สายไฟตัวนี้นะครับมันค่อนข้างยาวแล้วก็ปลั๊กก็ค่อนข้างดีนะครับมีหลายแบบให้เสียบนะครับ เอาคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับบ่ได้มีอย่างไรมากมายนะครับเป็นการแกะกล่อง รีวิวสาย ปลั๊กไฟสนามนะครับเขาเรียกว่าปลั๊กไฟสนามนะครับ ชุดละห้าร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะครับ ชุดละห้าร้อยแปดสิบบาทผมบ่ได้เอามาขายนะครับผมซื้อมาใส่เองแล้วก็รีวิวให้ท่านได้รับชมแล้วก็ เพื่อท่านอยากจะ สั่งซื้อต่อไปนะครับคลิปนี้ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับฝากไว้ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมหรือสนใจอันไหนนะครับโทรมาสอบถามผมได้ปรึกษาผมได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับเอาเบอร์โทรไปใส่ใน ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อน ไลน์ ผมมานะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับกับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับมีสิ่งดีๆมีหยังกสิมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อต่อไป นะครับมีหยัง มือสองที่ผมแกะออกนะครับแล้วก็ปล่อยส่งต่อให้พี่น้องราคาถูกๆกสิมา แนะนำในช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับอย่าลืม Facebook ป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับโปรไฟล์เดิมนะครับชื่อเดิมนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเก่านะถึงแฮกนะครับต้องขออภัยหลายๆนะครับกับ เอฟ ซี แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับแล้วก็ยังมีท่านหนึ่งผมติดค้างเพิ่นอยู่ ในการจัดส่งสินค้า ที่อยู่เบอร์โทรจำบ่ได้นะครับต้องขออภัยหลายๆท่านได้มารับชมคลิปหรือมารู้ข่าวที่หลังว่า Facebook ผมถูกแฮกก็ให้ติดต่อมาแล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้อยู่ทางอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีผมจำได้เท่านี้นะครับจำได้เท่านี้อีหลีนะครับไปค้นเบิ่งใน ไอ้สลิปโอนเงินนะครับก็เห็นอยู่แต่บ่บ่ทราบว่าเป็นท่านใดนะครับที่โอนเงินมาตอนนั้นมีหลายท่านนะครับที่สั่งซื้อของนำผมแล้วก็โอนเงินมาเวลาเดียวกัน ประมาณ สี่ถึงห้า ท่านนะครับในเวลาที่ไล่เลี่ยกันผมก็เลย บ่ทราบว่าเป็นท่านใดนะครับขออภัยหลายๆเอ้าโลโปข่าวไปนำคลิปนั้นคลิปนี้แน่แหละนะครับฝากบอกเพิ่นนำแน่คาเทียเพิ่นบ่รู้นะครับว่า Facebook ผมโดนแฮ็กนะครับตอนนี้ก็ได้เปิด Facebook ใหม่ในชื่อเก่าแล้วก็โปรไฟล์เก่านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ